หกโมงครึ่งแล้ว ปั่นจักรยานเล่นกับเพชรดีกว่า พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย โอ้โห นักปั่นบ้านนอก แน่นอนแน่นอน สุดยอดเลย ใจมันรัก ใจมันรัก ปั่นแต่เช้าเลยหกโมงครึ่ง วันนี้อยู่บ้านปู่ อยู่บ้านนา อยู่บ้านนอก เป็นวันที่สี่แล้ว เด็กน้อยจากพัทยา มาบ้านปู่กับบ้านเมา เว้าลาวเด้อ เว้าลาวได้บ่ เว้าลาวได้บ่ ซ้ายครับซ้ายครับ งวกซ้ายเลยครับ ปั่นเข้านาเลยครับ ไปไปไป <laughs> หลานน้อยหลานน้อย สุขของเราสุขแบบง่ายๆ อยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับทายาท อยู่กับสายเลือด อ่ะไปลูกไป เรื่อยๆเรื่อยๆ ปั่นรอบนา